ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกับ Parm Pamalee อีกครั้งหนึงนะคะ วันนี้เรามากันแบบหน้าสดค่ะทุกคน เพราะว่าวันนี้นะคะ เราจะแต่งหน้า how to นะคะ ลุคแต่งหน้าไปคาเฟ่กันค่ะ คือแถวบ้านปาล์มเนี่ยมีคาเฟ่เล็กๆ เป็นสไตล์ญี่ปุ่นอยู่วันนี้เราจะพาทุกคนไปคาเฟ่กัน แล้วก็จะแต่งหน้าด้วยงบหลักสิบเท่านั้น เครื่องสำอางหลักสิบเท่านั้น ไม่มีหลักร้อยเลยนะคะ เหมาะสำหรับสาย on budget คนที่ต้องการประหยัดงบ แต่ว่าต้องการหน้าสวย แต่ว่าเออ ก็ประหยัดงบอยู่นะคะ ไปเลยดีกว่า เราไปดูกันเลยดีกว่าว่า วันนี้ how to จะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกก็คือขั้นตอนการลงผิวนะคะ คือวันนี้นะคะปั๊มต้องการความบางเบา แต่ต้องการการปกปิด แล้วก็ต้องการความสบายหน้าด้วยนะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นรองพื้นอันนี้เลยค่ะชิง อันนี้คือ sola Foundation Primer เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกด้วยกันนั่นเองนะคะ เป็นรองพื้นที่ปาล์มเคยใช้แล้วชอบเป็น my favorite ของปาล์มใน of the year ปีสักปีนึงแล้วก็เป็น my favorite ของปาล์มในเดือน ช่วงกุมภามีนาที่ผ่านมานะคะ ซึ่งแบบว่าใช้แล้วชอบจริงๆนะคะ วันนี้มีด้วยกันทั้งหมด สอง สีนะคะ ก็คือสี ยี่สิบ แล้วก็สี สามสิบ นั่นเองนะคะ ซึ่งสี ยี่สิบ เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ผิวขาวจนถึงขาวเหลืองนะคะ ส่วน สามสิบ ก็เหมาะสำหรับคนที่ผิว สอง สีนั่นเองนะคะสำหรับเบอร์ สามสิบ นะคะ เราเคยรีวิวกันไปแล้วเนาะซึ่งเบอร์ สามสิบ เนี่ยสามารถซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เลยนะคะ ส่วนเบอร์ ยี่สิบ เนี่ยใน เซเว่น อีเลฟเว่น ไม่มี แต่ว่าสามารถซื้อได้ใน Official ของ sola ได้ทุกช่องทางเลยนะคะรองพื้น sola นะคะเขามีด้วยกัน เจ็ด มิลลิลิตร นะคะ หนึ่งซองเนี่ยสามารถใช้ได้นานเลยนะ ราคาก็แบบคือ on budget สุดๆ ก็คือ สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นนั่นเองนะคะปาล์มจะใช้ทั้งสองสีนะคะ ผสมเข้าด้วยกันนะคะ เพราะว่าสีผิวปาล์มเนี่ยอยู่ในระหว่างกลางนะคะ ซึ่งสองสีนี้ก็เป็นโทนแบบโทนเหลืองทั้งคู่เลยนะ สาวไทยสาวเอเชียสามารถใช้ได้เลยนะคะ เนื่องจากว่าปาล์มเป็นคนที่ผิวแห้งนะคะ แต่ว่าก็ต้องการการปกปิด ซึ่งสำหรับรองพื้น sola เนี่ยตอบโจทย์เลย เพราะว่าปกปิดอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ บางเบา แล้วก็แบบไม่รู้สึกหนักหน้า แต่ให้การปกปิดที่ดีมากๆด้วยความที่รองพื้น sola นะคะ เป็นเนื้อน้ำนะคะ ก็เลยเกลี่ยค่อนข้างจะง่ายด้วยเห็นปะเนี่ยเอาฟองน้ำ tap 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 ลงที่กับผิวก็คือแบบว่า คือมันเกลี่ยง่ายมาก แล้วก็แบบเฮ้ยบางเบาสุดๆ แต่ดูเห็นปะเมื่อกี้แบบรอยคล้ำใต้ตาหนักหน่วงมาก ก็ปกปิดไปได้แล้วก็รอยกระตรงนี้นะคะ ปกปิดไปได้นะคะ สีคือดีมากเหมาะสำหรับคนเอเชียสาวไทยมากๆนะคะ มีสารสกัดนะคะจากโสมดำด้วยนะคะทำให้แบบเออผิวกระจ่างใสนะคะ และที่ชอบอีกอย่างคือเขามีสารกันแดดคือมีกันแดดคือ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกนะคะ ใครที่เป็นคนที่ขี้เกียจสายขี้เกียจทากันแดดตัวเดียวคือจบแล้วเนี่ยเมาส์ไปแดบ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 หน้าลงไปคือเป็นไง ปกปิดดีมากแล้วเป็นผิวสุดๆเห็นแบบผิวสวยมากทุกคนเล่นแสงมากผิวสวย แล้วปกปิดสุดเนื้อ matte กำลังดีนะคะ คือแบบเนื่องจากว่าผิวปาเป็นคนที่ผิวแห้งนะคะ ถ้าใช้อะไรที่ matte แห้งจนเกินไปผิวมันอาจจะแบบว่ามีความคาบขุยได้ แต่ว่ารองพื้น sola ตัวนี้ไม่เป็นเลย คือแบบ เนียนกริบ แล้วก็ บางเบาธรรมชาติผิวแบบเนี่ยธรรมชาติสุดเวอร์สุด ที่สำคัญนะผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้นั่นเองนะคะสำหรับรองพื้น sola ตัวนี้นะคะ ตัวต่อมานะคะหลักสิบเหมือนกันนะคะ นี่คือ Soft Cheek นะคะ Whipping Blush Mousse นั่นเองนะคะ ที่เราเคยรีวิวไปนะคะ อันนี้นะคะ เจ็ดสิบเก้า บาทเท่านั้นแล้วก็ใช้ได้นานนะคะ วันนี้มันใช้เป็นสีเบคอนนะคะ ลงทั้งตาแก้มปากเลยนะคะ จบในหนึ่งเดียวเลยนะคะ อันนี้แบบค่อนข้างที่จะ pigment แน่นมากฉะนั้นเบามือนะคะ แล้วก็ลงไปได้เลยนะคะ โอเค หลังจากที่ลงแก้มเสร็จแล้วนะคะ แก้มก็มีความสุขปรั่ง เราต้องใช้แป้งฝุ่นกันค่ะ เป็นของไดแมนพูนะคะ อันนี้นะคะแค่เพียง สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ อันนี้ปามเลือกมาเป็นน่าจะเป็นเบอร์หนึ่งนะคะ ก็จะมีความโปร่งแสงนะคะ เนื้อเป็นสีขาวแต่ว่ามีการโปร่งแสงนะคะ แล้วก็คุมมันเป็นอย่างดีนะคะ สิ่งต่อมานะคะ เราจะมาเขียนคิ้วกันก็ใช้เป็นเมลิน่าตัวนี้นั่นเองนะคะ ตัวนี้คือแบบราคาถูกมากแบบ หกสิบเก้า เจ็ดสิบเก้า บาท แต่ติดทนมากๆเลยนะคะ คือแบบว่า ใครที่เป็นสายแบบ on budget ต้องมีตัวนี้ติดกระเป๋าเครื่องสำอางไว้แน่นอนนะคะ เพราะว่าสีดีมากนะคะ มันใช้เป็นสี dark brown นะคะ ก็จะเขียนคิ้วไปได้เลย ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นคิ้วแบบเบาๆ เนื่องจากว่าเราจะไปคาเฟ่เนาะ คิ้วเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะมาใช้เป็นตัวนี้นะคะ อันนี้คือกุยกามิช็อกโกแลตนะคะ เป็นอายไลเนอร์สีน้ำตาลที่ราคาถูกมาก ราคาประมาณ ห้าสิบเก้า บาท สามารถซื้อได้ในแอปส้มแอปม่วงได้เลยนะคะ แล้วก็จะกรีดตาแบบว่าปกติได้เลยนะคะ จังหวะที่รออายไลเนอร์แห้งเดี๋ยวจะมา contour นะคะ จะใช้เป็นตัวนี้ค่ะ Pink Fat นั่นเองนะคะ แบบมีความตะมุตะมิน่ารักนะคะ ตัวนี้ contour ที่แบบถูกมากราคาแค่เพียง ยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ซื้อได้ในแอปส้มเลยนะ แล้วก็ไฮไลท์ค่ะ ใช้ของ Pink Fat เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็ ยี่สิบเก้า บาทเหมือนกันนะคะ อันนี้สีเบอร์ เอส ศูนย์ สอง นะคะ ก็จะเป็นความแบบอมทองทองหน่อย ใช้นิ้วมือได้เลยนะคะ เออ เห็นป่ะ เด้ง มีความเด้ง มาดัดขนตากันค่ะ อันนี้ที่ดัดขนตาของ โอ ดี บี โอ นะคะ ซึ่งก็ราคาถูกมากเหมือนกันนะคะ ราคาประมาณ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ เขาจะมีที่ดัดที่เป็นรูปแมวอันนี้นะคะ กับอันเล็กๆที่ไว้ดัดขนตาล่าง แต่ว่าเราทำที่ดัดขนตาล่างแหกไปแล้วนะคะ ก็เหลือเป็นอันนี้ ซึ่งแบบดัดดีมาก ขนตางอนมาก ปัดมัสคาร่านะคะ ด้วยศิวนา Big Eye ตัวนี้ราคาแค่เพียง แปดสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ได้มาสองหัวเลยนะคะ หัวแรกก็จะเป็นหัวพุ่มใหญ่ ซึ่งแบบว่าติดทนดีกันน้ำกันเหงื่อสุดๆไปเลยนะคะ สำหรับขนตาล่างเราก็จะใช้อีกด้านหนึ่งที่มันจะมีความเล็กน้อยนะคะ และสุดท้ายลิปสติกก็กลับมาที่บัตรมูสเหมือนเดิมนะคะ สีเบคอนเนาะที่เราลงทั้งตาแล้วก็แก้มนะคะ วันนี้ก็จะมาลงปากด้วยนะคะ three in one ไปเลยนะคะ โอเค แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้เป็นลุคนี้เป็นความแบบว่าอมส้มหน่อยๆ แต่ว่ามีความสดใสน่ารักมากๆเลยค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปที่คาเฟ่กันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่คาเฟ่เนาะ แล้วก็คือแบบว่าคือฝนตกนะคะ แบบฝนตก คือที่ระยองฝนตกตลอดเลยนะคะ แต่หน้ายังแน่นอยู่เลยนะ ผิวยังสวยอยู่เลยนะคะ แบบยังดูเป็นธรรมชาติอยู่เลยนะคะ ดูดิ ตอนนี้ฝนตก โอเคค่ะทุกคนมัมก็กลับบ้านมาแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการไปคาเฟ่คือระหว่างทางเนาะก็คือฝนตกทุกคนฝนตกหนักมากคือ เนื่องจากว่ามันใกล้บ้านใช่ไหมคะก็ให้พี่หมีนะคะแว้นไป เพราะมันใกล้บ้านมากแบบไม่กิโลไม่ถึงโลเลยมั้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะสำหรับคาเฟ่แล้วก็หน้าโดนฝนมาอย่างที่ทุกคนเห็นแต่ว่าผิวอะยังสวยอยู่เลยยังดูแบบ สวยธรรมชาติ คือตัวรองพื้น sola นะคะ ตัวนี้คือแบบว่าค่อนข้างกันน้ำกันเหงื่อเป็นอย่างดี คือโดนฝนไม่หลุดไม่หายไม่อะไรเลยหน้ายังแน่นอยู่ อันนี้คือปามีการเติมลิปเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าไปกินข้าวแล้วมันหายไปนะคะ แต่สำหรับตัวรองพื้นคือติดแนบผิวมากๆ คือแบบยังอยู่ดีมีสุขมากๆนะคะ ถือว่าเป็นรองพื้นที่แบบว่ากันน้ำกันเหงื่อขั้นสุดฝนตกขนาดนี้ก็ยังเอาอยู่นะคะ และที่สำคัญคือบางเบาเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะ สามารถหาซื้อรองพื้น sola นะคะ ได้ที่ Official ของทาง sola ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada หรือว่า Line My Shop นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวบำให้ไว้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบกันสำหรับคลิปนี้นะคะ ที่เป็น How to หลักสิบที่พาไปที่คาเฟ่เป็นคาเฟ่สไตล์แบบญี่ปุ่นน่ารักมากๆนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปาล์มนะคะ รวมถึงตามปาล์มในโซเชียลมีเดียด้านอื่นค่ะ รีวิวจ้า by Pamalee Twitter หรือ ไอ จี แอป Pamalee แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.